มาม่าจะเอาเปรียบชื่อใครครับอลันไหมครับ
อืม
ก็คือสมมติว่าอลันโดนตีอลันน่ะก็ต้องคิดว่า เฮ้ยเราไม่ได้โดนตีอลูโดนตีไม่ใช่อลันโดน พอเราคิดอย่างนั้นได้ปุ๊บเราจะหายเราจะไม่เจ็บเลย
เหรอ
เจ็บน้อยลง
อ๋อเพราะว่าไม่ใช่อลันคนที่โดนตี
ใช่ครับคืออลู
คือ อลูใครก็ไม่รู้
ใช่ใครก็ไม่รู้เราไม่เจ็บใช่ไหม
เราไม่เจ็บ อ๋อ ที่อยากให้หม่าม้าไปฟังเที่ยวหน้าเพราะว่าอะไรอ่ะ
มาม่าจะได้รู้ไงครับ
อืม
อยู่แค่แป๊บเดียวเองมาม่า
ตรงไหนนะ
อยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรง
ทุ่ง
กรุงเทพอะไร
อืม จะได้บุญ
จะได้บุญนะมาม่า
ถ้าหม่าม้าไปเหรอ
ครับ มันอาจจะร้อนมันมีตัวร่างกายฟรีด้วย
เหรออืมจะได้บุญใช่ไหมถ้าใครไปฟังธรรม
ได้บุญ ไปฟังก็มาม่าจริงๆแล้วถ้ามาม่าชอบถ้ามาม่าชอบพระอาจารย์ปราโมทย์คนเดียวอะ
หม่าม้าชอบด็อกเตอร์สนองด้วย
มาม่าชอบ ถ้ามาม่าชอบดร.สนองแล้ว
กับอาจารย์ปราโมทย์ปราโมทโช
ชอบแค่สองคนใช่ไหมครับ
ที่รู้จักอีกคนอื่นหม่าม้ายังไม่เคยฟัง
คนอื่น ก็ถ้ามาม่าจูงใจจะไปแค่สองคนนะครับมาม่ามาที่นี่ตอน10 โมงก็ได้
อืม
ประมาณ10 โมงนิดๆ 10:20อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ดร.สนอง จะ
ผู้
พูดนะครับ
อืม
แล้วก็มีทุกครั้งมันมีอยู่4คนนะครับ4รูป
มันได้ยังไง
ก็คือ
เป็นพระ
ท่านจะมีอยู่4รูป
เออ
<laughs> รูปหนึ่งอ่ะ
<laughs>
จะพูดประมาณ ชั่วโมงหนึ่งกับ20 นาทีแต่ว่ายกเว้นพระอาจารย์ปราโมทย์
พระอาจารย์ประโมททำไม
พระอาจารย์ปราโมทย์กับ พระอะไรสักรูป
อืม
ไม่รู้ชื่อท่านนะ
อืม
เขาจะพูดแค่ชั่วโมงหนึ่งและ20 นาทีตอบคำถาม
อืม
ถามคำถามใครไม่เข้าใจก็ถาม
อืม
ใครไม่เข้าใจอะไรก็ถาม
อืม
แล้วก็ ทุกคนหลังจากพอเสร็จปุ๊บ1 ชั่วโมง 20 นาทีก็เขาจะให้นั่งสมาธิทุกๆ10 ทุกๆรูป10
อืม
นาที
อืมแล้วรันได้นั่งไหมครับ
นั่งค่ะ
ดีไหมครับ
มีเด็กกว่ารันด้วย
เหรอมีเด็กกว่ารันด้วย
เยอะแยะ
วันนี้อลันฟังธรรมะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ไป
8:30
ถึง
4 โมงเย็น
โอ้โหยาวขนาดนั้นเลย
แต่ว่าตอนเบรกอะตอนกลางวันนั้นมีแอบมากินหมูจังก่อนแล้วค่อยกลับไปใหม่
เหรอ